วันนี้เสริมรถนอนแอร์มาเพิ่มคันหนึ่งด้วยครับ ไปนครสี่นะครับ ปกติสาม
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ
มันมันตู้นอนแอร์เพิ่มมาคันเนี่ย
ผู้โดยสารโปรดระมัดระวัง ขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลา จากสถานีเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดห้าหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชครับ ผู้โดยสาร โปรดจะใช้บันไดทางขึ้นลงหรือข้อต่อเป็นที่การโดยสาร เพราะอาจเกิดอันตรายร้ายแรงได้ บ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
นครภูมิแปดห้าไปสองหนึ่ง